ไม่น่าโดนไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่ดังนะไม่ไม่ตัวนี้ยังไงก็ไม่ดัง ตรงนี้เลยพี่
ความแค่ร้อยสี่เนี่ยไม่ต้องเอาเยอะนะมัน
ร้อยสี่ครับ
ครับ ยังไม่ได้ถึงไหนก็ร้อยสี่
แค่เบิ้ลกันเร่งกันเกินก็ร้อยสี่แล้ว ยังไม่ต้องข้ามพันห้าเลยอ่ะ
มันไม่ใช่มั้ง ใช่ขนาดนี้ยังไงก็โดน ใกล้ไปหรือเปล่า
อ้าวบอกว่าไกลเอา พันร้อยรอบนะเดี๋ยวผมวัดให้บัตร ไม่เป็นไร
สี่สิบห้าเมตรผมเคยอ่าน
อ่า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 เดี๋ยวผมว่าเอาเอา
แค่เบิ้ลกันเร่งร้อยสี่แล้ว
เท่าไหร่เก้าห้าพี่ต่อตรงนี้พี่ต่อตรงนี้เลย
แค่เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเฉยร้อยสี่เดซิเบลแล้วอ่ะ
เอาเก้าสิบห้านี่เหรอ
เก้าสิบห้าไง
เอาเอาคันนี้ก่อน
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลี้ยงคันเลย คันเลย คันไหนไม่เกินเอาไปจอดเลี้ยงไว้เดี๋ยวออกไปสั่งตามลำดับไป
ผู้กองเขาจะวัดกี่เมตรเนี่ยเขาจะ เอากี่เมตรอะไร
โอ้ย ไม่ใช่ เออ เมตรเดียว ไม่ใช่สี่ห้าเมตรนู่นไปถึงนู่น เมตรหนึ่ง เออถ่ายไว้เออถ่าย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 ไว้ สี่ห้าเมตรมันจะดังได้ไงสี่ห้าเมตร ถ่ายไว้ คุณทำผิดอ่ะ
ยังไม่ได้ติดนี้เลยพี่
ยังนี่นี่เกินร้อยเนี่ยเดี๋ยวเอาคุณคุณคุณ
นี่คือเสียงปกติที่ตั้งค่าไว้
ตั้งค่าไว้นี่ คุณตั้งค่าไว้นี่นี่ นี่นี่
ไม่ขึ้นศูนย์นะครับ
ไม่เสียงรอบรอบทั่วไปมันมีเสียงอยู่แล้วมันจะไม่เงียบ
เก้าสิบสี่นี่นี่นี่เก้าสิบห้าเนี่ยมันใกล้เคียงแล้วเนี่ยค่าพื้นฐานเก้าสิบสี่ ใกล้เคียงที่สุดแล้วเนี่ยรอบบริเวณเนี่ย
ยังไม่ได้ปิดก็ขึ้นแล้วดิ
ไม่เกินร้อยนะถ้าไม่เกินร้อยที่ผ่านนะ
แล้วผมจะให้ปิดรถคันที่
ร้อยพอดีเราก็ให้นะร้อยพอดีเราให้นะ
ไปหาเริ่มเดิม อันนี้ผมก็ทอดเอง
เออท่อเดิม
แมนดาเนี่ยท่อนี้
ท่อ ท่อสั้นเป็นลาดนะ
ไปวัดรอบ ที่ไปรถมันไม่ลงต่ำ
เต็มนี้ครับพันรอบครับ
หนึ่งร้อย
ปกติมันอยู่ที่ตรงนี้
มันไม่มันไม่ลงตรงนี้
ไม่ลงครับรอบต่ำ
แค่นั้น
เรียบได้ เรียบเท่าไหร่ สอง สอง
เนี่ยถ้าเกิดเขาปิดไปอย่างนี้ไม่เกินห้าเกินห้าพันรอบเนี่ย เนี่ยขนาดนี้เออ รถรถมันจะดังขนาดแรกขนาดนี้
แต่ เออใช่ตัวนั้นมันก็ผมว่าคิดว่ามันค่อนข้างเบาที่สุดในในทั่วไปที่นะใช่ครับตัวตัวนั้นนะครับเรียบตัวนั้นเป็นรอบเบา ส่งความไม่มีการส่งความ ตัวอื่นมันอาจจะมีดังแต่ตัวนี้มัน ออกมา
ลองดูเราก็หนึ่งรอบ